สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม เจ โอ วัน Official นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังนะครับเดินทางนะครับไปที่เวทีนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ผมวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันเนาะที่รอคอยนะครับของทุกท่านนะครับผมโดยเฉพาะผมก็รอคอยนะครับผมวันนี้นะครับผมเอารถแห่ไทยรถแห่มาด้วยนะครับผมตอนนี้ทีมงานก็กำลังเดินทางกันอยู่นะครับ แล้วก็ เวทีนะครับผมเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องก็ได้ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าเสร็จตอนช่วงเช้า นะครับผมของวันนี้เนาะก็ให้กำลังใจบอสโจนะครับผมบอสโจ ก็ยังไม่ได้นอนเลยตอนนี้นะครับผมเป็นกำลังใจให้บอสโจเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมก็คาดว่าเวทีเสร็จน่าจะช่วงเช้าเช้าครับที่ผ่านมา น่าจะเจ็ดโมงแปดโมงประมาณนี้นะครับผม ก็ทุกทุกทุกแผนกทุกฝ่ายก็ช่วยกันเต็มที่นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะกำลังทำการซ้อมนะครับแล้วก็รอเปิด รอทำการแสดงนะครับในเวลาสามทุ่มเนาะพี่น้องเนาะเวลาเก่าเวลาเดิมนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับผมก็ ฟ้าเปิดแจ้งจางปางเนาะพี่น้อง <laughs> ก็ให้กำลังใจบอสโจนะครับส่งกำลังใจแรงเชียร์นะครับวันพี่น้องท่านไหนนะครับ มาก็ มาหน้างานก็ได้นะครับหรือว่าจะมีนะครับกลุ่มปิดเนาะพี่น้องเนาะก็ ให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้นะครับผมตอนนี้ไทยรถแห่ก็เดินทางนะครับผมน่าจะครึ่งทางแล้วนะครับ อีกไม่นานก็ น่าจะถึงนะครับพี่น้องเนาะนะครับไม่ไกลนะครับโคราช โคราชโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามไม่ไกลกันมากนะครับเนาะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็เดินทางนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวเสี่ยเอ็มก็กำลังตามมาเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ เมื่อคืนนี้นะครับก็รอถ่าย เอ็ม วี เนาะก็เกือบเช้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ไหวก็เลยอขอมานอนพักนะครับแป๊บหนึ่งเพื่อเอาแรงวันนี้เนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ช่วย บอสโจนะครับผมอ่าวันนี้เดี๋ยวจะถ่ายอีลาให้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  ให้ดูเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเนาะนะครับวันนี้อาจจะพูดหลุดๆติดๆบ้างพอดีอ่าเพิ่งตื่นเนาะพี่น้องก็ วันนี้ตื่นสายอยู่ครับอยากตื่นเร็วกว่านี้แต่ว่าก็อย่างว่าเนาะเราวันเมื่อวานก่อนเราก็แทบไม่ได้นอนนะครับ วันนี้ก็ วันนี้น่าจะสอดแจ้งนะครับผม <laughs> ก็รอติดตามเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม ทีมงานไทยรถแห่ก็กำลังเดินทางนะครับ รถแห่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมส่วนทีมงานนักดนตรีนักร้องก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม วันนี้นะครับมีนักร้องมานะครับก็จะมี ลูกแก้วนะครับผม ตาล ทราย เต้ยแล้วก็รับเชิญ น้องแซดจากไทยรถแห่หน่วยที่หนึ่งมาช่วยคาร์เนชั่น แบนไทยรถแห่หน่วยที่สองเนาะ <laughs> ครับก็รอติดตามดูนะครับผมอ่าวันนี้จะได้เล่นกี่โมงก็ต้องรอดูครับน่าจะประมาณบ่ายสามหกโมงหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจแรงเชียร์แรงใจเนาะนะครับให้ทีมงานรถแห่ไทยรถแห่ด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานรถแห่เต้ยสะดืดนะครับทั้งสองหน่วยสองคันนะพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้เต็มรูปแบบนะครับเวทียังกับฝรั่งไหมเฮ้ยเวทีสากล ผมว่าพี่น้องก็น่าจะเห็นตามสื่อต่างๆแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาทำคลิปเนาะให้พี่น้องได้ชมนะครับในด้านของรถแห่ไทยรถแห่นะครับผมว่าถึงไหนแล้วนะครับผมต่อตอนนี้อัปเดตสถานการณ์นะครับ ทักถามนะเสมนะครับก็อีกไม่นานนะครับก็จะถึงแล้วนะครับแล้วก็ทีมนักดนตรีก็อย่างเช่นของพี่ชงไทยรถแห่ก็กำลังไลฟ์สดเดินทางเนาะนะครับก็อีกไม่นานเกินรอนะครับเพราะว่าต้องเข้ามา ใน สนามกีฬากลางนะพี่น้องเนาะมาเตรียมตัวมา ถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะครับผมให้พี่น้องได้ชมนะครับผมว่ารอบนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทำเวทีอลังการจริงๆนะครับผมคิดว่า รอบนี้อาจจะตื่นตาตื่นใจของพี่น้องหลายๆท่านนะครับผมเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้บอสโจอีลาแล้วก็พี่ๆทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมเอ้ยพี่น้องเป็นกำลังใจเสี่ยนนท์นะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอนอยู่นะครับเสี่ยนนท์กับ บอสโจนะครับผมเออสุดยอดจริงๆนะครับส่วนผม <laughs> ผมผมแบบว่า อ่อนล้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมเออเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็นอนน้อยหน่อยพี่น้องนะครับก็ช่วยบอสโจเต็มที่นะครับถ้าที่จริงอ่ะวันนี้จะไม่ได้นอนด้วยซ้ำนะกะว่าจะไม่ได้นอนเลยเพราะว่าต้องตัด เอ็ม วี เนาะแต่ว่า บังเอิญว่าเวทีไม่เสร็จนะครับก็เลยไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี เนาะพี่น้องเนาะสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์แต่ก็ไม่เป็นไร บอสโจก็น่าจะให้ถ่ายน่าจะช่วงนู่นแหละครับ ไม่แน่ก็ช่วงหลังจากนี้นะครับก็ถ่าย เอ็ม วี เนาะสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์นะครับก็ฝากพี่น้องนะครับเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับทั้งเพลงใหม่เพลงเก่านะครับผมเอ้ยวันนี้โชว์ของทุกคนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพร้อมเต็มที่แล้วนะครับผมเอ้ยพี่น้อง นะครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ในเด้อนะครับผม <laughs> นะครับ ก็อีกสักครู่ก็ใกล้จะถึงโกสุมแล้วนะครับ เออวันนี้นะครับก็ มีไลฟ์สดแมวล่าพาเพลินเนาะแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์นะครับเป็นอาทีมจูดี้นะครับผมเออ แล้วก็วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผม จากทีมบาวผู้ไทยนะครับเออมีแต่แจมๆพี่น้องมีแต่แจมๆนะครับผมวันนี้รับเชิญโตเกียวมิวสิกด้วยนะวันนี้ ป๊า ดสุดยอดสุดยอดนะครับก็ตอนนู้นนะครับอีลาก็ไปช่วย บอสบิ๊กเนาะโตเกียวมิวสิกวันนี้ รอบนี้นะครับบอสบิ๊กยกมาทั้งค่ายนะครับโตเกียวมิวสิกเลยนะครับมาเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมก็ต้องรอชมนะครับพี่น้องว่าจะเป็นยังไงนะครับขนาดไหนนะครับเออนะครับสามทุ่มนะครับแต่ไม่แน่ใจนะครับบอสบิ๊กจะขึ้นกี่โมงนะก็ต้องรอชมเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมแต่เวลาเริ่มของหมอลำก็สามทุ่มเนาะแล้วก็สอดแจ้งนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูนะครับรถแห่ไม่แน่ใจนะครับจะได้ช่วงไหนนะครับเพราะว่าเห็นมีไลฟ์สดแมวล่าพาเพลินแล้วก็เดี๋ยวจะมีไลฟ์สดรถแห่เนาะนะครับไม่แน่ใจว่าทีมจูดี้ น่าจะไลฟ์ต่อนะครับผมป๊าดพี่น้องวันนี้ก็จะชมคลิปให้พี่น้องดูกันแบบรัวๆเลยนะครับก็ฝากพี่น้องเนาะนะครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับส่งกำลังใจให้บอสโจนะครับผมเพราะว่าปกตินะครับบอสโจก็จะแบบโอ้เผื่อเวลาไว้เยอะนะครับแต่ว่าวันนี้มันมันอ่าหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่เราก็บนอนด้วยครับผมเราก็โอ้ยสุดยอดคุมงานนะครับยอมรับนะครับในเลือดสายเลือดนักสู้นะครับแล้วก็ฝากติดตามโชว์ของบอสโจด้วยนะครับผมเออพี่น้อง อัญญะแน่นอนนะครับตอนนี้คนเยอะมากนะครับในที่สนามกีฬาเนาะเห็นจากไลฟ์สดต่างๆนะครับผมเออผมก็รีบตื่นแรกตกใจ ตกใจมาก เอ้ากี่โมงแล้วตอนแรกว่าจะตีห้าออกไปนะครับทีนี้ก็เลยเวทียังตั้งไม่เสร็จนะครับก็เช็คดูเช็คอะไรนะครับปรากฏว่าก็เลยอ่ะเดี๋ยวรออยู่ห้องแล้วก็เลยรับแล้วก็ ตื่นเองนะครับตื่นเองก็เลยโทรบอกเสี่ยเอ็มโทรบอกอ่าบอลนะครับผู้จัดการบอลเชี่ยวเนาะเออว่าเออนี่เช้าแล้วเดี๋ยวรีบอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวออกมากันเลยนะครับผมก็ได้รีบรีบออกมาก่อนนะครับเพราะว่าก็อยาก อยากไปถึงหน้างานอยากเห็นเวทีเร็วๆนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด โอเคครับพี่น้องก็เดี๋ยวเดินทางต่อนะครับก็ฝากติดตามคลิปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามรถแห่ไทยรถแห่ด้วยถ้าพี่น้องท่านไหนมาเจอกันก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับที่ซุ้มรถแห่ไทยรถแห่เนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ